คู่ละห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วให้แม่ค้าด้วยนะจิ้มให้ไวจิ้มไม่ทันนะคะ ด้านนี้นะคุณลูกค้าขาจากราคาปกตินะคะสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ลูกค้าเอาไปในราคาคู่ละห้าสิบห้าบาทได้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าขาเป็นรองเท้าทรงสปอร์ตนะคุณลูกค้ามีสองสีนะคะมีนะคะไซส์สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบนะคุณลูกค้าขาวันนี้ได้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าแม่ค้าขอคนละหนึ่งแชร์ลูกค้ากดแชร์แล้วรับโปรไปเลยนะคะจากสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ลูกค้าจะได้จิ้มในราคาคู่ละห้าสิบห้าบาทเท่านั้น ได้เฉพาะในไลฟ์นี้นะเท่านั้นนะคุณลูกค้าขาวันนี้ใครไวใครได้นะคะแม่ค้าเปิดโปรแค่สิบห้านาทีวันนี้นะคะออกไปแล้วนะคะทั้งหมด หนึ่งพัน คู่นะคุณลูกค้าขาใครไวใครได้นะคุณลูกค้าขาหมดแล้วหมดเลยนะคุณลูกค้าวันนี้นะคะโปรนาทีทองนะคะจากสองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจะได้จิ้มในราคาคู่ละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วให้แม่ค้าด้วยนะคุณลูกค้าที่รักทุกท่านนะคะวันนี้คุ้มๆเลยแม่ วันนี้คุ้มๆเลยแม่จากราคาสองร้อยห้าสิบบาทลูกค้าจะได้ในราคาเพียงห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วให้แม่ค้าด้วยนะมีสองสีนะคุณลูกค้าขามีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบคุณลูกค้าขาเป็นรองเท้าทรงสปอร์ตคุณลูกค้าใครไวใครได้นะคะช้าก็อดช้าก็หมดนะคุณลูกค้าขาวันนี้โปรนาทีทองนะคะวันนี้โปรนาทีทองเปิดให้แค่สิบห้านาที ขอคนละหนึ่งแชร์ลูกค้ากดแชร์แล้วรับโปรไปเลยคู่ละห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วให้แม่ค้าด้วยนะจิ้มให้ไวจิ้มไม่ทันนะคะ ตะกร้านี้นะคุณลูกค้าขาจากราคาปกตินะคะสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ลูกค้าเอาไปในราคาคู่ละห้าสิบห้าบาทได้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าขาเป็นรองเท้าทรงสปอร์ตนะคุณลูกค้ามีสองสีนะคะมีนะคะไซส์สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบนะคุณลูกค้าขาวันนี้ได้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าแม่ค้าขอคนละหนึ่งแชร์ลูกค้ากดแชร์แล้วรับโปรไปเลยนะคะจากสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ลูกค้าจะได้จิ้มในราคาคู่ละห้าสิบห้าบาทเท่านั้น ได้เฉพาะในไลฟ์นี้นะเท่านั้นนะคุณลูกค้าขาวันนี้ใครไวใครได้นะคะแม่ค้าเปิดโปรแค่สิบห้านาทีวันนี้นะคะออกไปแล้วนะคะทั้งหมด หนึ่งพัน คู่นะคุณลูกค้าขาใครไวใครได้นะคุณลูกค้าขาหมดแล้วหมดเลยนะคุณลูกค้าวันนี้นะคะโปรนาทีทองนะคะจากสองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจะได้จิ้มในราคาคู่ละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วให้แม่ค้าด้วยนะคุณลูกค้าที่รักทุกท่านนะคะวันนี้คุ้มๆเลยแม่ วันนี้คุ้มๆเลยแม่จากราคาสองร้อยห้าสิบบาทลูกค้าจะได้ในราคาเพียงห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วให้แม่ค้าด้วยนะมีสองสีนะคุณลูกค้าขามีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบคุณลูกค้าขาเป็นรองเท้าทรงสปอร์ตคุณลูกค้าใครไวใครได้นะคะช้าก็อดช้าก็หมดนะคุณลูกค้าขาวันนี้โปรนาทีทองนะคะวันนี้โปรนาทีทองเปิดให้แค่สิบห้านาที ขอคนละหนึ่งแชร์ลูกค้ากดแชร์แล้วรับโปรไปเลยคู่ละห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วให้แม่ค้าด้วยนะจิ้มให้ไวจิ้มให้ทันนะคะ